pilgrim คืออะไร ทำไมถึงได้เก่งจัง กราบสวัสดีมากนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมปาต้นคนเดิมกับช่อง TRidgeback นะฮะ ในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกม nikke มานะฮะ ก็น่าจะรู้จักกับตัวละครกลุ่มหนึ่งที่โคตรจะหายาก ReID จนตาเหลือกกว่าจะโผล่มาแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหทำไมมันหายากจังวะ ด้วย rate ที่แสนจะต่ำตม แถมยังล็อกตัวไม่ได้อีกนะฮะทำให้ในด้านของ gameplay นั้นนิกเกะเหล่านี้ถือเป็นระดับ UR เลยก็ว่าได้นะครับผมนะ ทีนี้เรามาดูกันในด้านเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่า เราคงต้องย้อนกลับไปก่อนนะฮะว่าแต่เดิมนั้นนิกเกะถูกควบคุมการสร้างโดยทางรัฐบาลกลางนะครับ ด้วยการร่วมมือของทาง 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ประกอบไปด้วยเอลิเชียนบริษัททางด้านการทหาร การขนส่งและเสบียงนะฮะมิซิลิสบริษัททางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเตตราบริษัททางด้านการสื่อสารและความบันเทิง โดยนิเกะนะฮะในรุ่นแรกสุดจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสู้กับแรปเจอร์โดยเฉพาะนะฮะทำให้พวกเธอนั้นมีสเปคที่สูงมากๆ เพราะเป็นการรวมเอาเทคโนโลยีทั้งหมดของทาง 3 บริษัทเข้าด้วยกันนะครับผม จนมาถึงรุ่นหลังๆนะฮะถึงได้มีการเริ่มแยกผลิตตามลายความถนัดของแต่ละบริษัทนะฮะตามที่กล่าวไปข้างต้นนะ แล้วทีนี้ pilgrim ล่ะ เพราะจากที่เราได้เห็นกันนะครับ pilgrim จะไม่ได้รวมอยู่กับในตารางของ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่เนาะถ้าจะให้ตอบกันตามตรงเลยนะฮะ pilgrim เนี่ยก็คือนิเกะทั่วไปนี่แหละ
เฮ้ยแล้วมันต่างกันยังไงอะ
ใจเย็นๆก่อนนะฮะคำตอบนั้นนะฮะก็ตรงตามชื่อของ pilgrim เลยนะฮะ pilgrim หมายถึงนักเดินทางผู้พเนจรผู้แสวงบุญนะฮะซึ่งในกรณีของนิเกะนะฮะจะใช้กล่าวถึงนิเกะที่พเนจรไปบนพื้นผิวนะครับหรือในความคิดของทางรัฐบาลกลางนั้นก็หมายถึงนิเกะที่เป็นผู้กบฏต่ออาร์คนั่นเอง ดังนั้นในกรณีของทีม Unlimited นะฮะจะไม่ใช่ pilgrim นะครับผม ถึงพวกเธอจะอยู่บนพื้นผิวก็ตาม แต่นั่นเป็นคำสั่งของรัฐบาลกลางนะดังนั้นก็ไม่ได้เป็นการกบฏต่ออาร์คแต่อย่างใด ทีนี้จากที่ฟังมานะฮะบางคนก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นแค่นิเกะธรรมดาทำไมมันถึงได้เก่งจังใช่ไหมฮะ แน่นอนครับ เพราะว่านิเกะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถอยู่รอดบนพื้นผิวได้นะฮะการเอาชีวิตรอดบนพื้นผิวนั้น พวกเธอจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีชีวิตรอดนะฮะ ถึงขั้นที่ว่านิเกะบางคนถึงกับเอาอะไหล่ของแรปเจอร์มาใช้ดัดแปลงตัวเองเพื่อให้มีชีวิตรอดเลยนะครับ ดังนั้นนะฮะผู้ที่อยู่รอดบนพื้นผิวได้ก็จะกลายเป็น นิเกะที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นโนอานะโนอาในตอนแรกที่เธอเป็นแค่นิเกะธรรมดานะครับ ที่ตัวเธอนั้นค่อนข้างมีความสามารถในการป้องกันที่สูงกว่าคนอื่นนะฮะ เธอก็เลยสามารถเอาชีวิตรอดมาบนพื้นผิวได้นะ ถึงจะกำจัดแรปเจอร์ไม่ได้เลยก็เถอะ จนสุดท้ายนะเธอก็ได้รับการอัปเกรดติดเลเซอร์เข้าไปที่โล่นะฮะ จนถูกขนานนามว่าเป็น pilgrim ในที่สุดนะครับผม หรือต่อให้เป็นนิเกะรุ่นผลิตจำนวนมากก็ตามนะฮะ ถ้าหากพวกเธอเหล่านั้นสามารถเอาชีวิตรอดได้บนพื้นผิวนะ พวกเธอก็จะถูกเรียกว่า pilgrim เหมือนกันนะ แล้วก็ยังมีในกรณีของ นิเกะจากยุคแรกนะฮะที่ถูกทิ้งเอาไว้บนพื้นผิวรวมจนถึงนิเกะที่ย้ายฝั่งไปอยู่กับแรปเจอร์นะฮะพวกนี้เองก็จะถูกเรียกว่า pilgrim เหมือนกันนะ ดังนั้นนะฮะข้อสรุปง่ายๆเลย นิเกะที่ไม่ฟังคำสั่งของรัฐบาลกลางนะฮะรวมไปถึง นิเกะที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะจะถือว่าเป็นการกบฏต่ออาร์คนะแล้วก็จะถูกเรียกว่า pilgrim ในที่สุดนะครับ โดยในอาร์คนะฮะก็จะมีกฎจากทางรัฐบาลกลางอยู่ว่าห้ามไม่ให้ติดต่อหรือครอบครอง pilgrim เป็นอันขาดนะฮะหากมีการพบเห็นให้ทำการจับกุมหรือไม่ก็กำจัดทิ้งเท่านั้นนะครับแต่ว่านะไอ้กฎนี้นะฮะมันนอกจากไอ้ทีมนี้มันก็ไม่เห็นจะมีใครทำตามสักคนนะมันอะไรกันวะเนี่ย และนี่นะฮะก็คือบทสรุปคร่าวๆนะฮะสำหรับ pilgrim นิเกะผู้พเนจรบนพื้นผิวนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่างนะฮะอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกบอกได้นะฮะผมเล่นมอนฮันด้วยนะเอาขอข้อมูลมอนฮันมาก็ได้นะแต่ช่วงนี้ <laughs> ติดนิเกะ <laughs> ก็เลยจะมีคลิปนิเกะออกมาเยอะบ่อยนะเพราะงั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปที่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนอะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีมากจ้า